เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FBSPhrae Forex ครับ วันนี้ก็เป็นผมโค้ช Mike สำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็อยู่กันในรายการวิเคราะห์กราฟเช้าครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ วันแรกของตลาดเปิดนะ คุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาวางแผนกันนะครับ EU GU แล้วก็ทองคำเนาะ ยังไงก่อนชมคลิปครับ ฝากทุกคนครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง FBSPhrae Forex ไว้ด้วยเลยกันนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิป Forex ดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ เราไปเริ่มชมคลิปกันเลยครับ let's go เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูคู่แรกกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นคู่ของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับคุณผู้ชม ก็สำหรับคู่นี้นะครับ จริงๆลงมาตามแผนเลยนะ ตอนวันศุกร์ที่ให้ไว้เนาะก็จะเป็น สาม แนวรับนะครับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดสี่ร้อย ถึง ศูนย์จุดเก้าเจ็ดหนึ่งร้อย นะ แล้วก็มีรอบเด้ง rebound ขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวดูภาพรวมก่อนนะครับ ในส่วนของ Time Frame เอช โฟร์ เนี่ย ยังคงวิ่งอยู่ในโซน หกสิบจุดแปด นะ แล้วหลุดลงมาเนี่ยแตะ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะ จริงๆ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะจบ wave สอง ได้แล้วเหมือนกันนะครับ ก็จะเตรียมขึ้น wave สาม นะ ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ เอ็ม สามสิบ นะครับ moving average เนี่ยจะตัดกันขึ้นหรือเปล่านะครับ ต้องมารอดูตลาดบ่ายกันอีกทีนึงนะ ส่วนแนวรับแนวต้านหรือกรอบเทรนเนี่ยกรอบกรอบวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะให้ไว้เป็นแนวใหม่นะคุณผู้ชม ก็ ส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดวันนี้นี่มันไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้นะครับ ในส่วนของ เอ็ม สามสิบ เนี่ยตอนนี้เนี่ยใน moving average นะครับยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะ แต่ถ้าในกรณีถ้าเกิดว่าตลาดบ่ายนะครับ วันนี้สามารถทะลุแนวต้านตรงนี้นะครับ แนวต้านเนี่ย ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเจ็ดร้อย เนี่ย ถ้าเกิดตลาดบ่ายทะลุแล้วยืนขึ้นมาได้นะครับ ก็จุดนี้จะกลายเป็นยกโลขึ้นมาทันทีนะครับ อาจจะรอหาจังหวะย่อใน time frame เล็กๆ แล้วก็ follow buy ตามขึ้นไปได้นะครับผม แล้วก็ เอช หนึ่ง นี่ target นะครับ ผมยังมองไว้เป็นแนวต้านข้างบนเลยนะคุณผู้ชม ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้าสองร้อย นะ จริงๆ ถ้าดูจาก ระยะวิ่งของวันนี้นะครับ อาจจะไม่ถึงนะครับ อาจจะไม่ถึง เจ็ดสิบแปด นะ วันนี้ผมคิดว่าน่าจะมาแถวๆ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก่อน ก็คือเป็นโซนแนวต้านของ เอช โฟร์ ตรงนี้นะครับ เออ เป็นจุดที่ราคาลงมา test แล้วก็เด้งขึ้นมานะครับ แล้วพอหลุดไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าราคากลับขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับ ก็จะมีมา retest แนวต้านตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ ให้ไว้เป็นแนวแรกนะ ศูนย์จุดเก้าแปดหกร้อย นะครับ ห่างจากราคาปัจจุบันก็ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนะ คิดว่าน่าจะมีรอบย่อสั้นๆบ้างแหละนะครับ เพราะว่าปกติแล้วคู่ของ อี ยู เนี่ยก็จะวิ่งประมาณวันละพันนิดๆนะครับคุณผู้ชม โอเค ผมก็ให้ไว้เป็นโซนแนวต้านสำหรับวันนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ส่วนแนวรับครับ แนวรับก็รอหาจังหวะเก็บบายนะคุณผู้ชม ก็ส่วนตัวมองว่าแนวรับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดหนึ่งร้อย เนี่ยมันเป็น มันเป็นแนวรับที่ค่อนข้างคิดว่าน่าจะค่อนข้างแข็งแรงพอสมควรเนี่ย แต่ว่าถ้าหลุดลงมานะครับ วันนี้ให้ไว้ สาม แนวนะ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดหนึ่งสามศูนย์ ศูนย์จุดเก้าหกเก้า เก้าร้อย นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุด เก้าหกหกร้อย เออสามโซนนี้ถ้าตลาดเย็นนะครับต้องต้องต้องรอตลาดเย็นนะถ้าตลาดบ่ายทุบลงมาเนี่ยยังยังไม่เข้านะครับอาจจะรอสักตลาดเย็นถ้าเกิดมันมันลงมาแถวเส้นเส้นสามตรงเนี้ยเออเนี่ยน่าน่าเข้า buy ละนะครับแต่ว่าถ้าตลาดบ่ายแบบทุบลงมาแล้วหลุด low ตรงนี้นะครับตลาดเย็นนี่มารอกันที่ข้างล่างเลยนะคุณผู้ชม <laughs> ประมาณโซนเนี้ยนะครับ อ่ะก็ติดตามราคากันดูนะครับก็ให้กรอบไว้ประมาณนี้ลองวางแผนกันดูครับ ต่อไปครับเราไปดู จี บี พี ยู เอส ดี ครับเช้านี้มีเปิด gap ขึ้นมาค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับคุณผู้ชมประมาณ สาม สามสี่ร้อย จุดเหมือนกันนะครับแล้วก็ภาพรวมตอนนี้ถ้าดูจาก เอช โฟร์ เนี่ยก็คือไม่ไม่สามารถผ่าน <laughs> High ตรงนี้ขึ้นไปได้นะแล้วก็มีรอบย่อลงมานะครับแต่ดู moving average เอช โฟร์ แล้วอ่ะคือย่อลงมารอบนี้แล้วไม่หลุดแนวรับนะครับคุณผู้ชมแล้วมีรอบเด้งกลับขึ้นมาเลยอ่ะแต่คิดว่าน่าจะต้องลงมาปิดแกปก่อนเนี่ยแล้วก็ ค่อยไปดูตลาดเย็นนะครับ คิดว่าตลาดบ่ายเนี่ยจะค่อยๆซึมลงมาแล้วมาปิดแกปตรงนี้ก่อนแล้วถ้าไม่หลุดแนวรับตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวรอหาจังหวะบายนะครับ อ่าแต่ภาพรวมใน เอ็ม สามสิบ เนี่ยเป็นเทรนขาลงแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> เป็นเทรนขาลงแล้วก็มีโอกาสถ้าเกิดว่าเขาเขาหลุดแนวแนวรับเดิมตรงนี้ที่ให้ไว้เนี่ยมานะครับก็จะลงมา test แนวรับที่สองอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง กับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับโซนนี้ก็น่าน่าเก็บ buy สั้นๆได้เหมือนกัน ก็ลองวางแผนกันดูนะครับส่วนแนวต้านครับวันนี้ให้ไว้เป็นโซนเดิมนะ หนึ่งจุดหนึ่งสี่สองศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ โอเคปะเราไปดูคู่ที่สามครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ครับสำหรับราคาทองคำเนี่ยยังคงเป็นเทรนขาลงนะครับถ้าดูจากภาพรวมของ เอช โฟร์ เนี่ยก็กดตัวลงมาต่อเนื่องเลย ถ้าเปรียบเทียบกับคู่ EU GU แล้วเนี่ยทองคำยังไม่ทำ high นะคุณผู้ชมอย่างอย่าง EU เนี่ยยังพอแบบเด้งขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยอย่าง GU ก็ขึ้นมาทำ high ใหม่ที่สูงกว่า high นี้แล้วนะแต่ทองคำนะครับกลายเป็น มามาอยู่ low ข้างล่างแทนนะครับเออภาพรวมก็เป็นเทรนขาลงค่อนข้างชัดเจนนะครับโดย เอ็ม สามสิบ เช้านี้ก็ค่อยๆมีแรงสะสม buy ขึ้นมาเรื่อยๆนะแต่คิดว่าน่าจะขึ้นมาแบบนี้น่าจะขึ้นมาเพื่อลงต่อนะครับ <laughs> ก็ไปดูแนวต้านกันดีกว่านะถ้าเกิดตลาดบ่ายวันนี้ขึ้นมา หนึ่ง หนึ่งหกหกสาม หนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งหกแปดสอง เนี่ยก็น่าน่าเก็บ sell สั้นๆกันได้นะครับส่วนแนวรับเนี่ยถ้าหลุดลงไปนะครับรอบนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะคุณผู้ชม อ่ะ เจ็ดสิบแปดจุดหก โซนนี้หนึ่งละ ดูตรงนี้นิดนึง นี่ครับยังยังใช้เป็นแนวรับเดิมได้อยู่ โอเคครับส่วนถ้าหลุดถ้าหลุด หนึ่งหกสี่ศูนย์ หนึ่งหกสามเก้า ตรงนี้มาก็ไปเจอกันที่ประมาณนี้ หนึ่งหกสองเจ็ด นะครับ แล้วก็อีกแนวหนึ่งสุดท้ายละที่ประมาณ หนึ่งหกหนึ่งหก อันนี้ต้องต้องรอดูแรงกราฟอีกทีนึงนะครับถ้าเกิดตลาดบ่ายทุบลงมาเรื่อยๆนะเรื่อยๆแล้วหลุดโลนี้มานะครับวันนี้อาจจะไปรอบายที่ตลาดเย็นนะประมาณ หนึ่งหก สองเจ็ด หนึ่งหกสามศูนย์ เนี่ย โซนนี้มีโอกาส rebound ค่อนข้างสูงนะครับ เออเดี๋ยวผมก็จะไปตั้งออเดอร์รอนะ ส่วนถ้าหลุดลงมาอีกทีนึงก็ไปรอแนวรับที่สามเลย หนึ่งหกหนึ่งหก นะครับ จริงๆ ถ้าเข้ามา หนึ่งหกหนึ่งหก เนี่ย stop loss เราจะใกล้มากๆครับ ประมาณ ห้าร้อย จุดนิดๆอะแต่ว่า target นี่ประมาณพันขึ้นนะครับ อืม ถ้าถ้ามา หนึ่งหกหนึ่งหก อีกรอบมันจะค่อนข้างสวยนะทองคำ โอเค ก็รอติดตามราคากันดูครับ ต่อไปครับเราไปดู ยู เอส ดี เจ พี วาย ครับ จริงๆ ราคาก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะ ภาพรวมก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ขึ้นโหดมากๆ ล่าสุดนี่ก็คือจะไป test หนึ่งห้าศูนย์เลยนะคุณผู้ชม หนึ่งสี่แปดหกร้อยแล้วอะนะครับ ก็สามารถผ่านแนวต้าน หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองเจ็ด นะครับ ที่ราคา หนึ่งสี่เจ็ดจุดสาม ตรงนี้ขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง target ต้านต่อไปก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งสี่เก้าสองร้อย นะครับ อ่ะ ก็วางแผนกันใหม่เลย ถ้าเกิดว่าเข้าโซนนี้นะครับ stop loss เราจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งห้าศูนย์ น่ะ เต็มที่ให้เลย แปดร้อย จุด ถ้าขึ้นมาโซนนี้นะ เดี๋ยวก็ผมก็จะค่อยๆ ทยอย เอ็ม เอ็ม sell กันอีกรอบหนึ่งนะ หนึ่งสี่เก้าจุดสองห้าศูนย์ กับ หนึ่งสี่เก้าจุดหกร้อย เนี่ย ถ้าขึ้นมา test แล้วเริ่มมีแท่งกลับตัวใน time frame เล็กๆนะครับ ก็รอ sell นะครับ ส่วน Target เนี่ยให้ไว้ หนึ่งสี่เจ็ดสามร้อย นะ sell โซนนี้ลงมามาปิดนี่ก็ประมาณพันกว่าจุดแล้วเหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ ยู เจ ว่ากันไปตามกราฟไปก่อนนะครับ โดยล่าสุดก็คือแท่ง week เนี่ยปิดเต็มแท่งจัดๆเลยนะครับ bullish ค่อนข้างแรงนะ ขนาดดอลลาร์เทก็ทำอะไร ยู เจ ไม่ได้นะครับ แข็งแรงต่อเนื่องนะคุณผู้ชม อ่ะ ก็ปล่อยไปก่อนก็ได้นะ จริงๆมันเป็นเทรนขึ้นอยู่ หรือว่าใครที่แบบรอชัวร์ๆจริงๆเนี่ย ขอให้แบบ เอ็ม สามสิบ เนี่ยทำ low ใหม่สัก low นึงก่อนให้ได้อะ เด้งขึ้นมาแล้วก็ sell ยังทันนะครับ อืม ก็รอติดตามราคากันไปก่อนนะครับ ต่อไปเป็น เอ ยู ครับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี จริงๆ เอ ยู นี่ก็จริงๆมันเหมือนจะขึ้นได้นะ แต่ว่าสุดท้ายคือทุบกลับลงมาที่เดิมนะครับ โดยภาพรวมใน Time Frame Day เนี่ยวันศุกร์ที่ปิดนี่ก็คือทำลาย Price Action แท่งวันพฤหัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยแท่งพฤหัสเนี่ยกลับตัวเป็น pin bar ขึ้นนะครับ จริงๆน่าขึ้นต่อมากๆนะ แต่ว่าสุดท้ายวันศุกร์ก็ปิดเป็นตลาดหมีต่อนะครับ กลับมาในเทรนขาลงนะ จริงๆก็น่าจะกดตัวลงต่อนะครับ จากแนวรับที่ให้ไว้นี่ก็อาจจะกลายเป็นแนวต้านแทนนะคุณผู้ชม วันนี้ถ้าเกิดว่าเด้งขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะรอ sell ที่ ศูนย์จุดหกสองเจ็ดร้อย ถึง ศูนย์จุดหกสามสามร้อย นะครับ โซนนี้ก็น่า น่าสนใจละ ส่วนถ้าหลุด หลุด low ลงไปเนี่ย มองว่าจะมาแถวๆประมาณ ศูนย์จุดหกศูนย์สี่ร้อย ถึง ศูนย์จุดห้าเก้าเจ็ดร้อย นะครับ ก็จะมีรอบ rebound รอบต่อไปนะ อ่ะ ก็รอดูก่อนนะ ยังไม่เข้าเดินนะสำหรับ เอ ยู นะ ประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนจบคลิปเดี๋ยวเราไปดูเชิงข่าวกันนิดนึงนะครับ โอเคสำหรับข่าววันนี้กล่องเหลืองจะจัดนะครับ ไม่มี ไม่มีอะไรมากนะช่วงบ่ายๆนะครับ ก็จะมีช่วงเย็นนะ เป็นดอลลาร์กล่องแดงหนึ่งกล่องนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่คิดว่าน่าจะไม่ไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวดูข่าวภาพรวมในอาทิตย์นี้นิดนึงนะครับ กล่องแดงดอลลาร์มีวันไหนบ้าง โอ้วันนี้อาทิตย์นี้ดอลลาร์ไม่ค่อยมีกล่องแดงเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม ก็ คิดว่าน่าจะต้องรอลุ้นว่าดอลลาร์จะกลับมาเป็นเทรนขาลงอีกรอบนึงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดู dollar index กันนิดนึงนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย โอเคครับผมตอนนี้ ดี เอ็กซ์ วาย วิ่งกลับขึ้นมาตอนวันศุกร์นะครับ มาอยู่ที่ในแนว หนึ่งหนึ่งสามจุดสามศูนย์ อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เช้านี้ครับ เอช โฟร์ เริ่มมีแท่งเริ่มมีแท่งเทลงมานิดๆนะครับ โดยถ้าเกิดว่าราคาพุ่งกลับมารอบนี้แล้วไม่ไม่ผ่านแนวต้าน หนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์ ลงไปขึ้นไปได้เนี่ยจะค่อนข้างสวยนะ เพราะว่าขึ้นมาเคลียร์ volume sell อีกรอบนึงนะครับ retest แนวต้านแล้วไม่ผ่านเนาะก็เตรียมที่จะกดตัวลงไป test แนวรับข้างล่างนะครับ แต่ว่าถ้าพุ่งกลับมาแล้วทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้ตลาด buy นะ ก็จะไปเจอกันที่ หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ อีกรอบนึงเป็นแนวต้านสุดท้ายนะครับ ถ้าพุ่งไปได้อีกรอบก็ cut ทิ้งก่อนนะ buy EU นะครับ น่าจะต้องไปกันอีก high หนึ่งประมาณ หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งแปดห้าร้อย นะคุณผู้ชม อืม ก็ว่ากันไปตามกราฟนะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นมารอบนี้แล้วไม่ผ่านตรงนี้นะครับ จุด B เนี่ยจริงๆจะสามารถจบตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือจบที่ประมาณ high เดิมนะครับ ก็จะกลายเป็น pattern ตัว M นะครับ อ่ะ อันนี้สันนิษฐานว่ามีโอกาสที่จบตรงนี้ก่อน หนึ่งหนึ่งสามจุดเจ็ดศูนย์ นะ เพราะว่าเป็นแนว Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ อ่ะโซนเนี้ย เจ็ดสิบแปดจุดหก พอดีเป๊ะเลย เราย่อลงมาเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าจบ B ตรงนี้นะครับ target ต่อไปที่เขาจะไปทำ C นี่ก็แถวแถวหนึ่งร้อยแปด อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะก็มีระยะเขาเรียกว่าไง ช่วงเวลาให้เราได้หายใจหายคอนะสำหรับ EU GU นะครับ ก็เดี๋ยวรอย่อ buy กันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไปตามนี้นะ โอเค ยังไงก็ลองวางแผนกันดูนะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม แล้วก็หากใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับ กลุ่มไลน์ที่ผมดูแลนะ ก็จะมีบทวิเคราะห์ให้นะครับในทุกๆเช้านะครับ แล้วก็สัญญาณสัญญาณเทรดนะครับ บางจังหวะที่น่าเข้านะ ผมก็จะซิกไปในกลุ่มด้วยนะ หลักๆก็จะเป็นคู่ของ EU นะครับ แล้วก็ GU แล้วก็ทองคำนะครับผม ก็มา เรียนรู้ด้วยกันในกลุ่มได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ข้างล่างมาได้เลยนะครับ ผมก็จะมีเปิดบัญชีก่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันในกลุ่มได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ หากใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ พอร์ตฟ้ากำไรทุ่มพอร์ตกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับ สวัสดีครับ